สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพามาชมนกนางนวลนะคะ ที่บางปูสมุทรปราการนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ สดๆนะคะ ช่วงเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ นกนางนวลเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บางปูสมุทรปราการนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาชมบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองสมุทรปราการค่ะ